สวัสดีค่ะทุกคนหวานนะคะ วันนี้หวานจะมารีวิวคุชชั่นที่หวานซื้อมาใช้จริงๆนะแล้วก็หวานรู้สึกว่ามันดีหวานชอบนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะเผื่อเป็นแนวทางให้ใครที่กำลังมองหาคุชชั่นอยู่นะคะ โอเค พร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็สำหรับคุชชั่นที่จะมารีวิวในวันนี้นะทุกคนเป็นของ Laneige นะคะ คิดว่าหลายคนคงเคยเห็นแล้วนี่ ชื่อรุ่นว่า Laneige Neo Cushion นะคะ ก็คือหวานซื้อมาราคาหนึ่งอ้อราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่ว่าหวานซื้อจาก Eve and Boy นะคะ มันก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหวานซื้อเหมือนกับว่าซื้ออย่างอื่นด้วยนะคะ อ๋อซื้อลิปมาร์กด้วย ซื้อ อะไรนะที่มันมาร์กหน้าด้วยนะคะ มันก็เลยลดไปอีกนิดนึงนะคะ แต่จำไม่ได้นะคะ ก็คือราคาเต็มมัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็คือมันจะมี สอง สอง สองแบบให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นแบบ glow นะคะทุกคน ก็คือ ใช่ CushionGlow นะคะ แล้วก็อีก CushionGlow เนี่ยก็คือจะเป็นสี สีชมพูพาสเทลแบบนี้ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น matte นะคะ matte ก็จะเป็นออก แพ็กเกจนะคะ จะเป็นสี สีออกอย่างเงี้ยฟ้าฟ้าแล้วก็เขียวเขียวอะหวานว่าคิดหวานคิดว่ามันเป็นเขียวพาสเทลอะค่ะ สวยๆอะเออ สวยดีนะคะ แพ็กเกจสวยทั้งสองอันเลย ก็คือตอนที่ซื้อตอนแรกอะก็คือเห็นแพ็กเกจนี่แหละก็เฮ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย จริงๆแล้วอ่ะแพ็คเป็นคนชอบสีชมพูนะแต่พอเห็นแพ็กเกจสีที่มันเป็นเขียวเขียวอ่ะ เขียวออกเสียงแบบเขียวพาสเทลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยจังอยากได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอไปลองแล้วอ่ะ ที่พนักงานที่เคาน์เตอร์เขาก็บอกว่าเออเราเหมาะกับกับโทนนี้มากกว่านะคะ ก็เป็นโทน glow เนาะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นโทน matte นะคะ ก็บางคนก็ชอบน้องหวานก็ชอบสี matte โทน matte มากกว่านะคะ แล้วมันจะมีทั้งหมดนะคะหกเฉดนะคะทุกคน ก็คือสำหรับหวานเนี่ยหวานใช้ใช้สี ยี่สิบห้า N Tan นะคะ มันจะมีหกเนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม Tan น่าจะอยู่เข้มประมาณที่สี่นะคะ ก่อน ห้า หก เนาะ Tan ประมาณสี่ ก็คือ ยี่สิบห้า Tan น่าจะอยู่ประมาณเฉดที่สี่นะคะ ก็มันเขียนไว้นะว่าจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมา swatch ให้ดูกันนะคะ ก็คือใช้เนี่ยค่ะทุกคนก็คือใช้ใช้มาวันซื้อมาตั้งแต่ ต้นปีนะคะ เดือนมกรานะ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกก็จะใช้ นี่ก็จะมีพับมาให้นะคะ แล้วก็มีนี่ อันนี้คือข้างในให้ดูสีก่อน อันนี้ก็คือเปิดใช้มาแล้ว เป็นแบบนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวลองสวอตที่มือให้ดูแล้วกัน แต่ว่าหวานาไปทะเลมานะคะ มันก็จะอาจจะแบบแตกต่างนิดนึงเนาะสี ปึ้ม หรือใกล้จะหมดเราก็ไม่รู้ ซื้อมานาน แต่ก่อน นี่นะ สีค่อนข้างแบบ สว่าง สว่างกว่าผิว เห็นไหม ดูยากจัง อย่างนี้ละกัน เนี่ยทุกคน มันจะดูแบบสว่างกว่าผิวนิดนึง เป็นออก ขาวๆหน่อยนะคะ อ้อลืมบอกไปว่า หนึ่งราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ก็คือมันจะได้ refill แถมมาด้วยนะคะทุกคน ขอคั่นเหตุการณ์นิดหนึ่ง ขอโทษที นี่ค่ะ มันจะมี refill แถมมาให้อีกอันนะคะ นี่ ก็คือตอนแรกอะโง่ไง ไม่รู้ ไม่ได้เปิดดูตลับก่อนแล้วแบบแกะ refill เลย นี่นะคะ สวยดีเนาะ ก็คือแบบ ก็เลยใช้ยังไม่หมดก็เลยต้องเอาวางไว้อย่างนี้นะ แล้วก็มันคิดว่ามันคุ้มนะราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วมี refill มาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดหารครึ่งไปเลยก็ตกแบบหกร้อยกว่าบาทใช่ไหม เออ ก็ ก็ดีเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากเลย ตอนทา เดี๋ยวหวานจะทาหน้าให้ดูเลย เพราะว่าวันนี้แบบเปิดมาด้วยหน้าสดเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ โอเคค่ะทุกคน หวานจะลองทาที่หน้าหวานให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ใช้กระจกนี่แล้วกันเลยเนาะ ง่ายดี นี่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูชัดๆก่อนนะ หน้าเรา ชัดไหม โอเคค่ะทุกคน อันนี้นะเสร็จแล้ว ก็คือเดี๋ยวหวานให้ดูก่อนว่าด้านขวาเนี่ยก็คือหวาน ไอ้ทาคุชชั่นอะเนาะ ด้านซ้ายยังไม่ได้ทานะคะ ให้เปรียบเทียบสองด้าน คือแสงมันจะมาทางนี้นะ มันก็อาจจะดูแบบ ไอ้นี่นิดนึง ต่างกันนิดนึง เป็นยังไงบ้างทุกคนคิดว่ายังไง หวานหวานว่าแบบพอทาไปแล้วอ่ะมันทำให้ผิวมันดูเนียนขึ้นนะคะแล้วก็หวาน มันหวานไม่ค่อยชอบลุค matte เท่าไหร่ไงหวานชอบให้ลุคที่ผิวเราอ่ะดูสุขภาพแบบดีดูเหมือนมีมันผ่องออกมาเออแล้วหวานคิดว่าแบบทา Laneige อะมันรู้สึกช่วยมันช่วยปิดรูขุมขนนะแล้วก็รู้สึกว่าเออผิวเรามันเหมือนมันมันแบบมันผ่องอ่ะมันมีออร่ามันดูแบบมันดูใสอ่ะหวานก็เลยชอบนะคะนี่ เห็นไหม มันดูเนียนขึ้นอาจการปกปิดนะคะหวานคิดว่าก็ก็ไม่ได้ปกปิดมากอ่ะมันมันไม่ได้ช่วยในการปกปิดเท่าไหร่นะคะแต่ก็ คือถ้าหน้าหวานประมาณเนี้ยก็คือหน้าสดประมาณเนี้ยหวานทาแบบเนี้ยหวานโอเคมากนะคะ ก็เดี๋ยวทาเต็มๆหน้าเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนอันนี้นะก็คือที่หวานทาเต็มใบหน้าเลยนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ หวานว่ามันเนียนนะแล้วก็มันดูแบบไม่แมทจนเกินไปอะ แล้วพอ ก็คือตอนที่หวานใช้เนี่ยก็คือพอเวลาเราแต่งหน้าอะไรเสร็จใช่ไหมคะผ่านไปแล้วเนี่ย ในแต่ละวันอะพอเหมือนเหงื่อเราออกเงี้ยเราซับซับซับอะมันทำให้ เหมือนหน้าเรามันผ่องขึ้นเรื่อยๆอะเออมันไม่ได้ดูแบบเป็นคราบหรือดรอปอะเราค่อยๆซับเงี้ยแล้วมันแบบมันดูหน้าใสอะอืมในระหว่างวันนะคะเราก็อาจจะเติมนิดนึงก็ได้หรือว่าสำหรับหวานนะหวานขี้เกียจไงหวานก็จะไม่ได้เติมใช่ไหมคะก็ก็แบบ ถ้าวันไหนไม่ได้เติมก็แบบซับซับซับมันก็ใสแล้วอะเออแต่ถ้าเกิดว่าอยากเติมก็บางทีจะพกแบบ แป้ง แป้งตลับเล็กๆอะค่ะก็เอาซับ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  ไอ้ปะโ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 ปะเงี้ยให้มันดูแบบ ให้มันดูเขาเรียกว่าอะไรเนียนๆเข้ากันนะมันก็ทำให้ผ่องขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันมันมันดีมากคือคือชอบไง เออก็เดี๋ยวแต่งหน้าให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ ทุกคนคะมันจะมีนิดนึงนะข้อติดของหวานเกี่ยวกับคุชชั่นตัวนี้นะคะก็คือเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยตรงตาเราอะตอนที่เรายังไม่ได้ใส่อายแชโดว์อะค่ะมันจะแอบมีแบบเป็นชั้นคราบนิดนึงเดี๋ยวนะ จะเห็นไหมเนาะ เนี่ย เห็นไหม หลับตาให้ดูด้านขวานี้เมื่อกี้เอามือเกลี่ยๆไปแล้วนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ก็คือมันจะเป็นเป็นเหมือนคราบเป็นชั้นนิดนึงแต่ว่าเราก็ใช้มือเกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ย พอเกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พอทาอายแชโดว์นิดนึงเนี่ยก็หายไปเลย ก็ไม่เป็นคราบแล้วนะคะก็ สำหรับหวานนะหวานคิดว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ โอเคไหม ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะนี่ไปแต่งหน้ามาแล้วก็แต่งหน้าครบของหวานเวลาแต่งหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะแต่งแบบ everyday look อะเบาๆไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็ทาอายแชโดว์เขียนคิ้วแล้วก็ ปัดแก้มนิดหนึ่งนะคะก็จะได้ลุคประมาณนี้ นะคะก็เรามาสรุปกันนะสำหรับ คุชชั่นตัวนี้ นะคะ ก็สรุปที่หวานชอบแล้วก็ซื้อนะคะข้อหนึ่งเลยก็คือแพ็กเกจน่ารักนะคะมันให้ความรู้สึกที่เหมือนเราอยากหยิบมาใช้อะเวลาที่มัน มันสวยเนาะแบบเอ้ยน่ารักอยากใช้นะคะ นี่เรื่องของแพ็กเกจนะคะแล้วข้อสองก็คือ ในตัวของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็คือเนื้อของคุชชั่นนะคะเวลาทาเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่แบบ ให้ความรู้สึกดีอะค่ะมันไม่หนักหน้านะคะแล้วก็เวลาทาเนี่ยหน้าเนียนแล้วก็หน้าเราดูผ่องมันก็เลยรู้สึกแบบเออชอบนะคะซึ่งความรู้สึกเนี้ยบางทีอะเราไปลองที่เคาน์เตอร์อะมันอาจจะให้ความยังยังไม่ให้ความรู้สึกนี้ได้นะเราต้องลองใช้ก่อนใช่ไหมเวลาลองที่เคาน์เตอร์มันก็จะรู้ในระดับหนึ่งว่าเออเหมาะกับผิวเราหรือเปล่าเนื้อประมาณนี้นะอะไรเงี้ยอันนี้คือเราได้มาลองใช้จริงๆหลายๆครั้งแล้วเราถึงสัมผัสได้จริงๆนะคะก็ลอง ไปดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็อันดับที่สามนะคะก็คือราคานะคะทุกคนหวานว่า ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันก็เป็นราคาแล้วก็มี refill ด้วยอีกหนึ่งอันใช่ไหมหวานคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลนะคะถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เงี้ยเพราะว่าบางแบรนด์อะแพงหวานเคยซื้อแบรนด์ที่ ราคา สองพัน กว่าบาทเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มี refill เงี้ยก็พอมาใช้มันก็มันก็ไม่ได้เหมาะกับเราทุกอย่างนะคะก็คือหวานว่ามันบางทีอะสิ่งที่เหมาะกับเรามันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันราคาแพงแล้วมันจะดีสำหรับเราเนาะก็ลองอุ๊ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ก็ลองใช้ แล้วก็ ถ้ามันถ้ามันโอเคเงี้ยถึงราคาไม่แพงก็ ก็บอกของมันดีอะเราชอบเนาะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะชอบถ้าชอบนะก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะแล้วก็กด subscribe ด้วยแล้วก็หรือว่าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะช่วงนี้แบบกักตัวเหงาๆเนาะก็มีอะไรก็มาคุยกันนะคะแล้วก็ เวลาที่เห็นทุกคนแบบมากดไลค์มากดดูเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้มากเลยนะคะที่จะทำคลิปนะคะ แล้วก็ ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือลิปสติกปกติหวานจะรีวิวลิปสติกใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ลิปสติกที่ใช้วันนี้คือสองตัวนี้นะคะก็คือเป็น Chanel สีแดง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ทรี ซี อี นะคะ Lip Matte นะคะ ใช้สองตัวนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิป แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย